วันนี้จะขออวดโรงแรมในทริปสักครั้งหนึ่ง Sanma hotel อย่างที่ทุกคนรู้ว่านกเป็นนักเดินทางแบกเป้ที่ชอบความลำบาก โรงแรมที่นอนต้องราคาถูก แต่วันนี้มาแปลกแหวกแนว โรงแรมหรู หน้าตา คล้ายว่าจะ5ดาว
ของโรงแรมเนี้ยบรรยากาศในหนัง มีสปา
ที่เมืองฟอสโดอิกัวซู บราซิล โรงแรมนี้มีดีเด็ดที่ location อยู่หน้าประตูทางเข้าน้ำตกอิกัวซู ใช้เวลาเดินเข้าไปที่น้ำตกไม่ถึง 5 นาที ความเด่นเด้งอย่างที่ 2 ก็คือด้านในโรงแรม หน้าตายังกับโรงแรม 5 ดาว และการบริการจากพนักงานที่ทำให้คุณเหมือนเป็นเจ้าคนนายคน โรงแรมมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องเล่นเกม ห้องนวดสปา ห้องนอนคือน่าอายมากที่ฉันถ่ายติดนิ้วตัวเอง แล้วไม่ได้ถ่ายซ่อม มีอยู่แค่คลิปเดียว คือพอดีแก่แล้วมองไม่เห็น
สระว่ายน้ำกันค่ะ
สระว่ายน้ำด้านนอกสวยมาก น่าจะมาแช่อยู่ที่เนี่ยสักอาทิตย์หนึ่ง ความโชคดีก็คือเราจองโรงแรมนี้ได้ในราคา 2,900 บาทเท่านั้น ราคาโรงแรมนี้แล้วแต่วาสนาเลยนะคะ โชคดีได้ราคาถูก โชคร้ายได้ราคาแพง
ฟิตเนสครบวงจรเลยค่ะ โอ้ มีทุกอย่าง ห้องน้ำหอมมาก ห้องน้ำคือหอมแล้ว
ห้องอาหารรู้จะไม่กล้าเข้าไปกิน ยามเช้าตื่นมา อาหารเต็มโต๊ะ ทริปนี้อยากให้ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของโรงแรมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันกลับว่ามีการพัฒนาไปในทางดีหรือทางร้าย
แบบไฮโซไม่เคยกิน นี่มีโจ๊ก นะคะแบบว่า นี่มันคุ้มมากเลยนะสำหรับ ที่เราจ่ายไป ต่างๆ แล้วก็ชีส ขนมปังต่าง แล้วก็น้ำจิ้ม watermelon ค่ะ แตงโม แล้วก็ papaya
เช้ามาแบบสดชื่นมากคือตื่นมาตั้งแต่ตี 3เช้าแสนหรูหราวันนี้นะคะ ดูอาหารเช้าก่อน นานๆเราก็จะ happy สักครั้งหนึ่ง อันนี้คือของที่แถมมากับโรงแรม คือมันดีมากผลไม้แบบ ไฮโซ มีทุกอย่างเลย เนี่ย สวยงาม อร่อย ของดี อร่อยมาก ขนาดไม่ได้ใส่เนยนะ เนย นี่เป็นขนมหวาน อันนี้เลย หวานไปหน่อยเราไม่ค่อยชอบกินหวานแต่มันก็ยังอร่อยอ่ะ ร้านในปาก หวาน ไข่คนแบบตกแต่งสวยงามด้วยดอกไม้ค่ะ สลัดเขาไม่มีน้ำสลัดอ่ะ เหมือนเขาราดน้ำมันงาลงมาเลยในสลัดกินได้เลย จืดๆเลยอันนี้แต่อร่อยแต่อร่อย ชีสค่ะ เนี่ยมีดอกไม้ด้วย กินได้ไหมอ่ะ กินได้เปรี้ยวๆอะไรไม่รู้ มันต้องกินได้แน่ๆใช่ป่ะ กินได้ เปรี้ยวจังเลย เปรี้ยวเหมือนมะนาวเลยอะดอกอะไรก็ไม่รู้ กินเข้าไปแล้วด้วยพวกนี้ตาย ไม่ตายหรอก ของมันอยู่ในจานข้าว มันย่อมต้องกินได้
โคตรหวานเลย ลุงเนี่ย เหมือนข้าวเหนียวถ้าเปรียบเทียบเหมือนกินข้าวเหนียว น่าจะเป็นขนมปังแข็งๆ เหมือนขนมปังฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของแข็งครัวซองอร่อยสุด ชอบ มันเค็มปลาแรมปลาแรมชอบ ชาเย็นเอามาเอง